สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆไปชมขบวน สองห้าแปด นะครับ ไปชมที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้แอดกำลังขับมาที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับ เพื่อจะไป บริเวณป้ายหยุดรถทรงพล สำหรับใครที่จะโดยสารรถไฟจากอำเภอบ้านโป่งไปกาญจนบุรีนะครับ ต้องมาใช้ บริเวณป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ด้านหน้านะครับ อีกสักครู่จะจะถึงนะครับ ถ้าใครลงจะลงสายใต้ก็ต้อง ไปนั่งที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แอดกำลังจะถึงบริเวณ ป้ายหยุดรถทรงพลแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นจุดตัดด้วยนะครับ จุดตัดทางรถไฟนะครับ ของทางรถไฟสายมรณะนะครับ นี่ข้ามแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงป้ายหยุดรถนะครับ รถจะจอดแค่นาทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขบวนจะมาจอดตรงนี้นะครับ นี่คือป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่ง ไปรับชมกันครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ ปู่ จี อี เค นะครับเพื่อนๆ ปู่ จี อี เค ทำขบวน สองห้าแปด นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ นี่นะครับ สายน้ำตกธนบุรีนะครับ จอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ สำหรับขบวน สองห้าแปด ครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ เคลื่อนตัวออกจากป้ายหยุดรถทรงพลไปแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองห้าแปด น้ำตกธนบุรีนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ